โอไมครอน ดับฝันเปิดประเทศลุ้นระทึกจะล็อกดาวน์หรือไม่ เขามีพูดอีกข่าวหนึ่งไปซึ่งน่าจะลงวันเดียวกันนะครับก็อันนั้นจะเป็นทางฝั่งของคนจัดการประเทศว่าเขามีความมั่นใจอย่างไรว่าตอนนี้คือการติดเชื้อของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยต่ำมากไม่ถึง 1% แล้วเขามีของเขาก็มั่นใจของเขาแต่ว่าของอันนี้จะเป็นสถานการณ์โลก แล้วก็ถ้ามีการติดเชื้อที่มากขึ้นเรื่อยๆต่อให้คนจัดการประเทศเขามีของอยู่แล้วเขาจะยังมั่นใจในของของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็จะมาอยู่ที่ข่าวนี้ มาดูที่อันนี้กันก่อนนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีข่าวร้ายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้ เพราะว่าโรงพยาบาลของไทยนี่แหละออกมาเตือนเลยบอกว่ามันไม่ใช่ PCR test ทุกประเภทที่จะตรวจเจอโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนอ้าว คือส่วนหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเราเอาอยู่ก็คือเราย้อนกลับมาจากเดิมที่จะใจดีให้ตรวจแต่ ATK แล้วก็ไม่ต้องจองห้องก็กลายเป็นว่า ต้องตรวจเป็น RT-PCR ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องจองห้องพัก1คืนเพื่อรอผลตรวจเพราะว่ามันใช้เวลา ฉะนั้นเรามั่นใจในการตรวจ RT-PCR ตอนขาเข้าเพราะว่าก่อนมาก็ต้องตรวจมาแล้วรอบนึงแล้วเราก็จะตรวจอีกก็คือตรวจ2รอบที่หลายคนก็เฉ่งกันว่ามันห่างกันแค่ไม่กี่วันให้ตรวจซ้ำซากทำไมก็คือเขามั่นใจตรงนั้น แต่ทีนี้โรงพยาบาลดันเตือนว่าแม้แต่ PCR test เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกประเภทที่จะตรวจเจอโอไมครอนอ้าว ก็แผนกจิตตกเนี่ยเขาเคยพูดอยู่เมื่อช่วงโควิดเพิ่งมาใหม่ๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะให้ชัวร์นะของชัวร์ก็คือตรวจไปเลยทุกวันเราจะต้องตรวจแบบไอ้ PCR นี่แหละทุกวันถึงจะชัวร์ว่าไม่มีเชื้อจริงซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมันทำไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ทีนี้เมื่อเตือนออกมานี้ปุ๊บก็เลยเกิดคำถามว่าเราจะให้เอายังไงเหมือนกับที่บอกว่า พวกวัคซีนทั้งหลายเนี่ยอาจแค่สมมุติเฉยๆอาจจะกันโอไมครอนไม่ได้ก็เลยต่อให้เป็นคนฉีดวัคซีนครบก็ไม่ต่างกับคนไม่ฉีดวัคซีนสมมติถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บอ้าวอย่างนี้จะเอายังไงก็คือโรคนี้ก็จะย้อนกลับไปเลย ก็มันก็เลยจะกลายเป็นข้ออ้างว่าแม้แต่ตรวจ RT-PCR ก็อาจจะไม่เจอฉะนั้นเราก็ควรจะไม่ควรจะเปิด <laughs> อันนี้คิดเองกลุ่มจิตตกเขาก็จะพูดแบบนี้ตลอดว่าเหมือนอย่างแม้แต่ฉีดวัคซีนก็ยังติดยังแพร่เชื้อได้อะไรอย่างนี้ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบอะไรประมาณนี้กรณีนี้ก็บอกว่าเขาได้ข้อมูลจาก ตัวอย่างทดลอง115ตัวอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ชาวแอฟริกันได้ ทดสอบกับว่าการตรวจแบบ PCR test เนี่ยมันสามารถตรวจเจอได้ไหมซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยน่าหนักใจ คือเหมือนว่าชุดตรวจ PCR เนี่ยมันมีหลายประเภทหลายยี่ห้อคือไอ้ PCR เนี่ยมันเป็นของเดิมที่มีมาอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนโควิดแต่ว่าบังเอิญพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น gold standard ของโลกเพราะว่ามันเอามาใช้ตรวจโควิดได้พอดีแล้วทีนี้มันมีตัวพันธุ์ใหม่เนี่ยคือสารของชุดตรวจ PCR บางประเภทเนี่ยก็อาจจะตรวจไม่เจอก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะให้ผลไม่ตรงอาจจะเป็น false negative ผลลบปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่านี่คือสัญญาณลบอันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะครับก็คือกลายเป็นว่าสรุปจากอันนี้คือต่อไปเนี่ยชุดตรวจ PCR เนี่ยมันจะต้องมีการจำเพาะเจาะจงแล้วว่าจะต้องเป็น PCR ที่ตรวจเจอโอไมครอนได้ด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ราคามันแพงขึ้นหรือเปล่า ก็คือไม่ใช่ว่า PCR ไหนก็ได้ที่จะตรวจได้ก็ต้องเป็น PCR ที่ต้องจำเพาะว่าตรวจเจอโอไมครอนด้วย แล้วตรงนี้กลับมาที่ข่าวหลักก็คือโควิดโอไมครอนพ่นพิษลุ้นระทึกปิดหรือเปิดประเทศ คืออ๊อฟคิดว่าโลกนี้เนี่ยเขาควรจะมีแนวคิดที่สามารถรับมือไม่ใช่อุปกรณ์หรือว่าวัคซีนหรือยาอะไรนะคือต้องเป็นแนวคิดที่สามารถรับมือกับว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะต้องมีอีกที่มันร้ายแรงกว่านี้หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าโอไมครอนเนี่ยเพิ่งโผล่มาปุ๊บเนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงของโลกคือดับฝันของหลายๆคนดับอิสรภาพของหลายๆคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คำถามคือแล้วถ้าเกิดมันมีสายพันธุ์ใหม่อีกล่ะที่มันร้ายแรงกว่าตัวนี้อีกล่ะเอาไง เกิดกำลังเปิดอยู่ปุ๊บ ตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้กักตัวแล้วจริงๆอาจจะไม่ต้องให้ตรวจตอนขาเข้าแล้วพอมีสายพันธุ์ใหม่โคตรโอไมครอนมาอีกปุ๊บ ยังไงกลับไปกักต่อหรือยังไงต้องปิดปิดเปิดเปิดหรือว่าต้องเปลี่ยนมาตรการกันอยู่เรื่อยไปจนถึงเมื่อไหร่อันนี้คือจะ2ปีแล้วนะครับหรือว่านี่คือเรากำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่3โดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ใช่สงครามที่เอาอาวุธมายิงกันหรือใช้นิวเคลียร์มาบอมแต่เป็นสงครามของเชื้อโรคโดยที่พวกเรานี่คือไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยเสพข่าวโควิดกันไปทุกๆวันแต่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังอาจจะเป็นบิ๊กเขาอาจจะกำลังสู้กันอยู่ก็ว่าได้ จินตนาการเล่นๆว่าเกิดมีประเทศไหนที่แอบพัฒนาอาวุธเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ พอไม่พอใจใครปุ๊บก็เอาแอบเอาไปปล่อย ก็คือไม่ได้เป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงนะคือไม่ต้องแรงแค่แพร่พันธุ์เร็วๆปุ๊บโลกก็ตกใจแล้วก็พังพินาศเสียหายปิดกันมาเกือบ2ปีแล้วเนี่ยยังไม่จบสักทีได้เลย อย่างที่ต้องลุ้นว่าอย่างของประเทศเราเนี่ยตกลงจะเปิดหรือจะปิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขายังปากแข็งว่าเขายังเปิดได้ยังรับมือได้ก็เลยสงสัยว่าถ้าตัวเลขมันเยอะกว่านี้เขาจะยังปากแข็งได้อีกไหมซึ่งเราเอาใจช่วยว่าอย่ากลับไป <laughs> ปิดเหมือนเดิมแบบนี้แหละดีอยู่แล้ว ก็คือต่อให้ไม่มีโอไมครอนก็เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วแล้วตอนนี้มาอีกปุ๊บ อีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยคนก็ยังมากันเยอะอยู่ยังมากันเยอะอยู่ ก็โอเคครับเราก็ต้องรอดูผลกันต่อไป คือพอมีโอไมครอนเข้ามาเนี่ยทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นว่าถ้ามันเล็ดลอดเข้ามาในประเทศผลจะเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้การติดเชื้อในประเทศกำลังลดลงไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีเกิดพุ่งขึ้นมาอีกล่ะจะเอายังไง ก็เลยบอกว่าโลกนี้ควรจะมีหมายถึงว่าลอลิงนะโลกลอลิงเนี่ยควรจะมีแนวคิดที่ถูกต้องในการรับมือกับเชื้อโรคตัวนี้ได้แล้วว่าถ้ามันมีร้ายแรงกว่านี้อีกก็คือยังไงจะปิดปิดเปิดเปิดกันอีกนานแค่ไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ก่อนเขาจะเปลี่ยนคำสั่งนะครับก็มีเพื่อนๆบางคนคอมเมนต์มาอยู่แล้ว ว่า เห็นเหมือนเขาจะเสนอนะว่าจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอะ อะไรอย่างนี้เราก็เลยไปฟังไอ้ที่สาธารณสุขเขาแถลงนะครับ พวกหมอทั้งหลายเนี่ยนะเขาก็พูดแต่ว่าเขาจะบล็อกพวก8ประเทศจากแอฟริกาเท่านั้นเองนะแต่พอวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละกลายเป็นว่ามาตรการย้อนกลับก็คือเหมือนกับมีการเปลี่ยนกันอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราบล็อกแต่8ประเทศแอฟริกาเนี่ยก็เท่ากับว่าโอเคไงอย่างที่บอกอ่ะมันต้องมีมาตรการที่แนวความคิดที่ถูกต้องได้แล้วถ้าบล็อกแต่8ประเทศก็โอเคไง แต่ตอนนี้คือแค่ข้ามวันก็กลายเป็นกลับมาเป็นแบบกักตัว1คืนเหมือนเดิมเนี่ยแสดงว่าเป็นอารมณ์ของการตกใจซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็อาจจะมีคนโจมตีได้ว่าการกลับลำแบบนี้เนี่ยคือเขาเหมือนกับรักษาหน้าหรือเปล่าเพราะว่าเขาเคยพูดมาแล้วว่าจะเปิดประเทศใช่ไหมแล้วตอนนี้คือยังเพิ่งจะเริ่มยังเปิดไม่สำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ที่พยายามคงกักตัว1คืนไว้เนี่ยเพื่อว่าไม่ให้ผิดคำพูดหรือเปล่าเฉยๆ ก็เลยบอกว่าถ้าแค่รักษาหน้านะครับแล้วถ้าเกิดมันตัวเลขติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะมันไม่ไหวไงมันไม่ใช่แนวความคิดที่ถูกต้องโอเคมาดูต่างประเทศกันดีกว่าก็คือเขาบอกว่าอย่างเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่สั่งปิดประเทศเลยนะห้ามคนต่างชาติเข้าประเทศก็ยังจะพบโอไมครอนรายแรกแล้วเรียบร้อยแล้วเชื่อต่อไปว่าจะพบคนต่อไปอีกในรายที่100หรือรายที่พันอีกในไม่ช้าแล้วนี่ขนาดญี่ปุ่นยังไม่เปิดเลยนะ ให้เฉพาะแบบนักธุรกิจหรือพลเมืองหรือนักเรียนคนทำงานเข้าเนี่ยนะก็ยังจะเจอเลยนะ ส่วนฮ่องกงก็สั่งห้ามนักเดินทางจากยุโรปหลายประเทศรวมถึงจากอิสราเอลเนื่องจากประเทศกลุ่มนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อโอไมครอนแล้วซึ่งพบว่าเดินทางกลับมาจากแอฟริกา ส่วนของอเมริกาก็ประธานธนาคารกลางของอเมริกาก็บอกว่าโควิดโอไมครอนอาจทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาพังได้ แถมองค์การอนามัยโลกก็ยังออกมาเตือนว่าทั้งโลกตอนนี้อยู่ในความเสี่ยงของโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอน มันก็น่าสงสัยจริงๆว่าในช่วงที่โลกนี้กำลังจะดีขึ้นเนี่ยทำไมอยู่ดีๆก็โผล่มา มันเหมือนกับมีใครจงใจปล่อยออกมาอย่างนั้นแหละหรือถ้าสมมุติพระเจ้ามีจริงเนี่ยก็คือประมาณว่าไม่อยากให้มันจบง่ายๆอยากจะทดสอบมนุษย์ต่อไปเรื่อยๆว่าแค่มีเชื้อโรคอะไรสักอย่างนึงที่ระบาดง่ายๆโผล่มาปุ๊บเนี่ยโลกก็วุ่นวายไม่รู้จบแล้วทั้งที่เราก็นึกว่าตอนนี้พวกเทคโนโลยีต่างๆที่เหมือนกับว่ามันน่าจะก้าวหน้าไปไกลมากแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ อย่างตั้งแต่ต้นที่ตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆเนี่ยหน้ากากที่เราใช้ก็ยังหน้ากากเดิมใช่ไหมอันนี้นี่อัพตั้งข้อสังเกตแต่ไม่มีการแบบว่าหน้ากากที่แบบใส่สบายมากเหมือนไม่ได้ใส่แต่ยังสามารถป้องกันเชื้อได้ประสิทธิภาพสูงอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าขึ้นเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเลยยังคงใช้หน้ากากเดิมอยู่หรือแม้กระทั่งการตรวจโควิดแบบ PCR เนี่ยก็ยังใช้แบบเดิมอยู่คือไม่ได้มีการตรวจที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นแต่ว่าราคาถูกลงก็ยังไม่มีก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าโลกนี้ไม่สามารถรับมือกับโควิดได้ขนาดนั้นเลยหรือ ครับก็พูดถึงการเปิดหรือปิดของประเทศไทยเนี่ยก็ถ้าไปถามท่านผู้นำก็จะยังไม่กล้าฟันธงก็ได้แต่บอกว่ารับมือได้รับมือได้คือขนาดประเทศญี่ปุ่นยังปิดทั้งประเทศไม่ให้ใครเข้าก็ยังพบเชื้อและประเทศไทยนี่จะไม่เจอได้ยังไง ก็แค่รอดูว่าถ้าเจอแล้วเขาจะว่าไง ขนาดฮ่องกงก็ยังห้ามยุโรปบางประเทศเข้าแต่ไทยยังไม่ห้ามซึ่งเราไม่ได้อยากให้ห้ามนะไม่ห้ามแหละถูกแล้วแต่แค่เหมือนมันเป็นบททดสอบไงว่าเขาจะยังไงถ้าเกิดเจอขึ้นมาจริงๆแล้วเขาจะยังใจแข็งได้อยู่อีกไหม มีการประเมินว่าหากไทยพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนท่านผู้นำอาจจะตัดสินใจล็อกดาวน์ปิดประเทศหรือไม่ ถ้าทำก็เป็นการดับฝันตัวเองจากที่โฆษณาว่าจะเปิดประเทศใช่ไหมภายใน120วันหรืออะไรเนี่ยแต่วงเล็บเปิดมาแล้วก็มีคนเข้ามายังไม่เยอะอยู่ดี เพราะว่าเปิดแบบมาตรการเยอะแต่ว่าจากคำว่ามาตรการเยอะเนี่ยทำให้เขาก็ไม่มั่นใจในมาตรการของเขาไงเขาก็เลยยังไม่ปิดเหมือนประเทศอื่น อ๊อฟนึกถึงตอนที่เดลต้ามาใหม่ๆเนี่ยซึ่งหลายๆประเทศเขาก็ห้ามอังกฤษเข้าเลยนะตอนนั้นน่ะที่มันเริ่มต้นจากอังกฤษใช่ไหมเอ๊ะใช่เดลต้าป่ะไม่รู้เขาเรียกว่าโควิดกลายพันธุ์อันแรกสุดเลยอ่ะ หลายประเทศก็ห้ามอังกฤษเข้าแต่ไทยยังไม่ห้ามนะเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่ามั่นใจในการกักตัว14คืน ตอนนี้ก็เหมือนวนลูปย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเขาก็มั่นใจในมาตรการวงเล็บซึ่งตอนนี้มันน้อยลงแต่เขายังมั่นใจอยู่ก็โอเค แล้วก็ตั้งแต่เปิดประเทศ1พฤศจิกายนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาวันละประมาณ 3,000 คนแล้วก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแต่มีคำถามว่าในจำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวจริงๆหรือเป็นต่างชาติที่เคยทำงานในไทยอยู่แล้วและเดินทางกลับมาแต่รัฐบาลเหมาเข่งนับเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมด อีกอันนึงที่ไม่ได้พูดคือคนไทยกลับบ้านซึ่งน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำของคนที่เข้ามาทั้งหมด ก็น่าจะถูกนับรวมด้วย <laughs> ก็คือเหมาเข่งเลยให้เป็นนักท่องเที่ยวให้หมดเลยเพื่อให้ดูการเปิดประเทศคึกคักประสบความสำเร็จนี่คือที่ยังปากแข็งเพราะว่ารักษาหน้าหรือเปล่าหรือว่าเพราะเชื่อในของของตัวเองจริงๆแล้วเขายังบอกว่าทั้งปีเนี่ยจะมีเข้ามา 500,000 คนซึ่งมีเข้ามาแล้วจริงประมาณ 200,000 คือเดือน1ถึง10มี 100,000 แล้วก็เดือน11เดือนเดียวก็อีก 100,000 ฉะนั้นเหลืออีก 300,000 ที่จะเข้ามา แล้วทีนี้ 300,000 ที่จะเข้ามานี่แหละคือ 100,000 คนเนี่ยเขาเคลมว่ามีติดเชื้อแค่ 1% จาก 100,000 แต่ 300,000 คนก็ต้องมากกว่า 100,000 ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเข้ามาจริงๆแล้วจะยังไง จุดชี้ตายว่าจะเปิดหรือจะปิดต่อเนี่ยก็คือถ้าไทยพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนแล้วเนี่ยรัฐบาลจะตัดสินใจยังไงจะกล้าปิดการเปิดประเทศหรือไม่ แม้ว่าล่าสุดรัฐบาลจะปฏิเสธว่าไม่มีแผนการล็อกดาวน์ประเทศก็ตาม คือเราอยู่ในฝั่งจะให้เปิดต่ออยู่แล้วเราอยากให้เปิดเพราะว่าอย่างที่บอกคือโลกนี้ต้องมีแนวความคิดที่ถูกต้องว่าถ้ามันมีอีกมีไอตัวใหม่ที่ร้ายแรงกว่านี้อีกไปเรื่อยๆเนี่ยจะปิดปิดเปิดเปิดกันอีกสักกี่ปี แต่ว่าที่เขาปากแข็งว่าเขายังรับมือได้แล้วไม่ล็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นเพราะว่ารักษาหน้าหรือเป็นเพราะว่าความช้าของเขาเพราะว่าตอนโควิดรอบแรกสุดเลยมีนาปี20เนี่ยตอนนั้นคือประเทศอื่นเขาก็ล็อกกันไปหมดแล้วแต่ว่าของเราเนี่ยยังไม่ล็อกยังไม่ทำอะไรจนกระทั่งมันมีการติดเชื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆเราถึงมาล็อกทีหลังแล้วพอเราล็อกปุ๊บเนี่ยเราก็ขู่แล้วขู่อีกสารพัดเลยคือความรู้สึกช้ามันจะเหมือนตอนนั้นไหมคือเราอยากให้ที่มันไม่ปิดเนี่ยก็คือเป็นความมั่นใจที่ถูกต้องว่ารับมือได้จริงไม่ใช่รักษาหน้าหรือว่าความรู้สึกช้าแบบตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ